ทุกวันเนี่ยฉันอยู่กับนายกพันโทนะ ฉันได้ใช้นามสกุลเขาอยู่เนี่ย
เออ เลอ
อืมนายพัน
สบายไหม สบายไหม
คือเกือบสบาย
เลอ
แต่ไม่สบายมันเกือบสบาย
เป็นไง
โอ้มันใช้เราคัดห้องน้ำห้องท่าแม่งมีดีเลย
โล โล
โอ้ คลานจากห้องน้ำมากลับบ้านดีกว่าไว้ไม่อยู่แล้วก็ไปอยู่กับผู้พันดีกว่า
และกางเกงในกางเกงในซักให้มันด้วย
ชักหมด
เลอ
โอ้ทีนี้ไปอยู่
ตาย
กลับมาอยู่กับผู้พันคือเก่าแล้ว
เออ
เออไปอยู่กับผู้พันไม่ได้ซักหรอก
สบายเนาะ
อืมผู้พันเก็บให้
เออ เออกลับมาเลย
กลับมาแล้ว
เออกลับมาเถอะ
กลับมาอยู่กับคุณพี่พันแล้วตอนนี้
เออ
อืมไอไอไอท่านนายกพันโทไม่เอาแล้วเอาแต่นามสกุลมันมา
เอา
นามสกุลเอามาคือจดทะเบียนสมรสกันโอ้
อ๋อ
แต่ท่านนายพันนี้ไม่ได้จด
เออ
อืมพอแก่แล้วไม่ต้องจดนั่นหรอกเนาะเท่าเนาะ อู้อยู่กันเฉยๆก็ได้
นี่
ซักเสื้อผ้าให้ใส่กระบุนหัวแล้ว
เออ
ยี่
ใช่
อยากไปไหนก็ไป
ไปได้
ไปได้อยากไปเป็นติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอเค
โอเค
จบ
สบาย